นี่นะคะศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบเกษตรอัจฉริยะนะคะของ Digital Cat Digital Farm ค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ทางบริษัท Cat Telecom จำกัดนะคะ ได้ดำเนินการนะคะ วันนี้เราได้มาทำความรู้จักค่ะกับท่านรักษาการผู้อำนวยการฝ่าย บริการธุรกิจนะคะ ท่านฝ่ายเกษมนะคะค่ะท่านก็จะมาให้ ทราบถึงที่มาแล้วก็วัตถุประสงค์ของโครงการศูนย์เรียนรู้ต้นแบบเกษตรอัจฉริยะกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านฝ่ายค่ะค่ะ
ครับก็สวัสดีครับ
ค่ะ
สำหรับ Cat Telecom ใน โลกปัจจุบันเนี่ยนะครับธุรกิจใหม่ๆเริ่มเข้ามา สู่โลกของเรานะครับรวมถึงในเรื่องของ การนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นที่วันนี้เนี่ยนะครับมันเป็น เราเรียกว่าเป็นโครงการแคทเพาะพันธุ์ดีนะครับซึ่งก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ อัจฉริยะในเรื่องของการนำเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ IoT มาใช้ควบคุมนะครับตัวระบบ ต่างๆไม่ว่ามันจะเป็นตั้งแต่ระบบมีไฟมีน้ำและมีการปุ๋ยจ่ายปุ๋ยอะไรต่างๆนะครับภาพใหญ่ๆก็จะเป็นในลักษณะนั้น
ค่ะ ปัจจัยพื้นฐานต่างๆทางการทางด้านการเกษตรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็การใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีมามีส่วนในการเชื่อมโยงกับการผลิตทางด้านการเกษตรใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่า กระบวนการตัวอย่างนะคะของการผลิตนะคะพืชเกษตร ซึ่งในที่นี้ก็คือเป็นเมลอนนะคะ
ครับอันนี้
ว่า ทำอย่างไรนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็น digital farming นะคะ ซึ่งทาง Cat Telecom นั้นได้สร้างขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้เราเห็นแล้วค่ะค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ก็
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเข้ามาข้างในนะคะ เพื่อที่จะมาดูกระบวนการต่างๆนะคะ โดยใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีในการควบคุมหรือการผลิตทางด้านการเกษตรนะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือตัวอย่างของเมลอนค่ะ ในโรงเรือนนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะตั้งอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัท Cat Telecom นะคะ กระบวนการเป็นอย่างไรบ้างคะท่านฝ่าย
ครับก็สำหรับอันนี้นะครับเราเราในศูนย์การเรียนรู้อันนี้เนี่ยนะครับเราจะมีโรงเรือนอยู่สองโรงเรือนนะครับสิ่งที่เรากำลังเข้ามาเห็นอันนี้คือโรงเรือนที่หนึ่งซึ่งกำลังอยู่ในระยะกำลังเพิ่งเริ่มปลูกต้นเมลอนได้สัก
ค่ะ
ประมาณสักสิบกว่าวันเศษๆนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้จัดแถวจัดเตรียมอะไรให้เรียบร้อยนะครับก็ เอ่อ <coughs> ในชุดข้างหลังเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของตัวโรงเรือนระบบปิดแล้วก็มีการให้น้ำโดยผ่านระบบนะครับ
ค่ะ
เอ่อเราก็จะ
ตรงนี้ก็เป็นระบบการให้น้ำใช่ไหมคะ
ท่อน้ำที่เดินออกมาจากระบบจ่ายน้ำอัตโนมัติรวมถึงปุ๋ยด้วยนะครับก็จ่ายเข้ามายัง ต้นเมลอนทุกต้นนะครับ เป็นระบบน้ำหยด ที่จะจ่ายน้ำทุกโปรแกรมที่เราได้ตั้งไว้นะครับรวมถึงปุ๋ยด้วยนะครับ สองชั่วโมง
การให้น้ำทุกสองชั่วโมงนั้นแหล่งของน้ำใช่ตรงจุดนี้ไหมคะท่านฝ่าย
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับลองที่ถามเนี่ยชุดนี้มันคืองานทดลองใหม่เพิ่มต้นว่าเราจะทดลองปลูกเมลอนในน้ำนะครับจะไม่มีดินไม่มี วัสดุอื่นเลยนอกจากน้ำกับสารละลายของปุ๋ยบางอย่างแล้วก็
คล้ายๆเหมือนการปลูกเมลอนโดยใช้ระบบไฮโดรโปนิก
คล้าย ใช่ครับคล้ายๆไฮโดรแต่นี่เขาเรียกว่าเป็นไฮโดรน้ำนิ่ง
ไฮโดรน้ำนิ่งนะคะค่ะ
ก็ ครับก็จะมีระบบเข้ามาซึ่งอันเนี้ยเราจะเริ่มปลูกในอีกสองวันข้างหน้าพอดีอยู่ในระหว่างเตรียมการก็เลย
ค่ะ
จะเห็นอย่างที่ที่เห็นเนี่ยนะ
ตรงนี้ก็คือเป็นการใช้ระบบน้ำนิ่งนะคะซึ่งก็มีสารละลาย
ครับ
ซึ่งเป็นสารอาหารของเมลอน
ถูกครับที่มาให้กับต้นเมลอนในชุดนี้เนี่ยก็อยู่ในถังเดียวกันนั่นแหละครับ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นระบบการปลูกที่ใช้ดินปกติทั่วไป
มีใช้ดินกับส่วนหนึ่งครับส่วนที่สองจะเป็น
ทั้งใช้ดิน
กาบมะพร้าวสับ
แล้วก็ไม่ แล้วก็ไม่ใช้ดินคือใช้กาบมะมะพร้าวสับ
ไม่มีดินเลยครับเป็นกาบมะพร้าวสับอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ ในกระบวนการปลูกตรงนี้ไม่มีการใช้ดินเลยนะคะใช้เพียงแค่กาบมะพร้าวสัตว์
ครับ
อ่า กะ กาบมะพร้าวในการสับลงไปนะคะ
ครับ ครับ
อ่า ใน ในถุงแต่ละถุงนะคะ โดยที่ปราศจากดิน
ครับ
แสดงว่ากระบวนการปลูกโดยใช้ Digital Farming ของที่ Cat Telecom ในโรงเรือนต้นแบบเนี่ยนะคะ ใช้ทั้ง ใช้ ใช้แบบไร้ดินใช่ไหมคะ
เราทดลองหลายอย่าง
ทดลองหลายรูปแบบ
เพื่อจะได้ทราบเพื่อให้ได้เป็นทางเลือก
เป็นทางเลือก เป็นทางเลือก
วิธีการ
ใช้ดินใช้กาบมะพร้าว
ครับ
แล้วก็ใช้น้ำ
ใช้นำ
สารละลาย้น้ำ
ครับ
ซึ่งเป็นมีปุ๋ยอยู่ด้านในนะคะ
ครับครับ
ค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของโรงเรือนภายนอกนะคะ ที่เราเพิ่งเข้าไปดูทางด้านในนะคะ เมื่อสักครู่ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นโรงเรือนที่สองนะคะ
ครับสำหรับโรงเรือนที่สองเนี่ยนะครับขณะนี้เมลอนชุดนี้เนี่ยเราปลูกมาได้ หนึ่งเดือนกับสักสิบกว่าวัน หมายถึงลงกระถางนะครับเดือนสักสิบกว่าวัน ก็ต้นสูงสองเมตรกว่าแล้วครับเดือนกับสิบกว่าวัน
ค่ะ ตอนนี้มีผลผลิตออกมาแล้วนะคะ
ซึ่ง ก็เริ่มมี ผล อยู่ที่ต้นนะครับ
อายุประมาณสักกี่เดือนคะ
อันนี้เดือนกับสิบกว่าวันหลังจากลงกระถาง
เดือนหนึ่งเดือนกับอีกสิบวันนะคะ
สิบสิบเสร็จ
แล้วใช้วัสดุปลูกคืออะไรคะ เป็น
อันนี้เป็นดินครับ
เป็นดินนะคะที่เห็นเป็นเหมือนลักษณะเป็นท่อน้ำนี่ก็
ครับนี่เป็นดิน ท่อน้ำที่มาจากระบบ
คือตัวระบบให้น้ำนะคะ
เป็นระบบให้น้ำ
เป็นระบบน้ำหยดใช่ไหมคะ
เป็นระบบจะเรียกว่าน้ำหยดแต่มันถูกควบคุมโดยระบบ IoT นะครับ
ค่ะ
ก็ อันนี้ปกติเนี่ยเราจะให้คนถ้าจะให้ทดลอง จากน้ำจริงๆที่หยดออกมาก็ได้
กำลังจะ มีการทดลองให้เห็นนะคะว่ามีการใช้แพลตฟอร์มในการควบคุมนะคะจาก
นะครับ
หน้าโทรศัพท์มือถือนะคะเพื่อที่จะเป็นการควบคุมระบบการให้น้ำนะคะ
ครับ
จะเห็นว่า ในแต่ละ ในแต่ละถุงนะคะ ก็จะมีวัสดุปลูก
ครับ
แล้วก็มีท่อที่จะส่งน้ำให้กับแต่ละ แต่ละถุงนะคะ
ครับ
ค่ะ อายุของเมลอนที่เห็นก็ประมาณ หนึ่ง เดือนกับอีกสิบวันนะคะ
นะครับเห็นจะเห็นน้ำมาแล้วนะครับเมื่อสักครู่ที่ผมกดปล่อยน้ำไปนะครับ
ค่ะ ตอนนี้
ก็น้ำจะ
น้ำก็ได้ถูกปล่อยมานะคะ
ครับ
จะขออนุญาตดูในส่วนของหน้าจออีกสักครั้งได้ไหมคะ แพลตฟอร์มนี้คือแพลตฟอร์มอะไรคะ
อันนี้เป็นแพลตฟอร์มซึ่งเราไปอาศัยหน้าจอของอีกเครื่องหนึ่งมานะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวผมจะมีให้ดูสองหน้าจอเอาเอาจอจอนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าจอในการควบคุมระบบน้ำปุ๋ย
ค่ะ
แล้วก็น้ำปุ๋ยจะมีอยู่สี่ชุดนะครับในตอนนี้
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะต้องมีการดาวน์โหลดนะคะ ใส่เข้ามาในมือถือหรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์
ครับครับ
ระหว่างนี้เมื่อมีการควบคุมแล้วเนี่ยก็จะรู้ระดับน้ำนะคะ ที่ปล่อยออกมาในปริมาณเท่าไรใช่ไหมคะ
ครับ จริงๆเราจะวัดว่าต่อหนึ่งวันเนี่ยเมลอนอายุเท่านี้เราจะให้น้ำเขาวันละกี่ลิตร
คือมีการกำหนดนะคะ
มีการคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วครับว่าปล่อยกี่นาทีมันจะเท่ากับกี่ลิตร
เอ่อ สีสีแดงที่เห็นนี่คืออะไรคะ
อันนี้เป็นวัดอุณหภูมิในโรงเรือนนะครับ
วัดอุณหภูมินะคะแล้วสีน้ำเงินล่ะคะ
ความชื้นครับ
ความชื้นนะคะ
ครับ
แล้วนอกจากอุณหภูมิกับความชื้นแล้วเนี่ย สามารถดูค่าอะไรได้อีกคะ
ณที่ในโรงเรือนตอน
ตอนนี้ในหน้าแพลตฟอร์มที่ควบคุมนั้น จะเป็นการควบคุมอุณหภูมิกับความชื้นนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นการควบคุมการให้น้ำด้วย แต่ว่าจะไม่มีการแสดงผลในเวลานี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ในหน้าจอ หรือว่าเราจะต้องไปอีกหน้าหนึ่งคะ
แสดงผลตัว
ค่ะ ซึ่งต้องมีการใช้
ภาพนั้น
อ่า Cat Digital Farm นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ที่จะควบคุมแล้วก็สามารถที่จะมอนิเตอร์ดูระบบต่างๆ ที่จะใช้ในการปลูกเมลอนได้ หรือว่าปลูกพืชชนิดต่างๆ ที่เรากำหนดไว้นะคะ
บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นโครงสร้างง่ายๆ เราสร้างเป็นถังเก็บน้ำไว้ด้านบนนะครับ ยกสูงขึ้นไปก็เพื่อประโยชน์ว่าเวลาเราปล่อยน้ำลงไปก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าให้เป็นแรงโน้มถ่วงน้ำปกติ
ก็คือเป็นการประหยัดพลังงานไปด้วย
ก็ ประหยัดพลังงานก็น้ำก็ไหลลงปกติโดยไม่ต้องเอามอเตอร์ไป
คือเป็นถังให้น้ำ
สูบ
แล้วก็ปล่อยเข้าสู่ระบบน้ำหยดที่อยู่ด้านในนะคะ
ให้น้ำ ใช่ครับถังน้ำของผมเนี่ยจะดีไซน์ไว้อยู่ด้านบน
ค่ะ
ส่วนถังปุ๋ย
ข้างในก็จะเป็นถังปุ๋ยนะคะ
ที่เป็นถังปุ๋ยผมไว้ข้างในเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ให้โดนแสงแดด
ค่ะ
นะครับ
แล้วแสงแดดมีผลทำให้ปุ๋ยมี
มีผลทำให้ปุ๋ยมัน
เสื่อมคุณภาพ
ค่ามันเปลี่ยนเสื่อมคุณภาพนะครับ
ค่ะ
ในโรงเรือนเนี่ยผมก็จะมีปุ๋ยอยู่สองถังเนื่องจากว่าสองโรงเรือนเนี่ยที่เราดีไซน์เนี่ยมันอาจจะปลูกไม่พร้อมกัน
ถังสีน้ำเงินนี่คือเป็นปุ๋ย
ถังปุ๋ยเหมือนกันเพียงแต่ใช้กับ
ถังปุ๋ยเหมือนกัน
โรงเรือนแต่ละโรงเรือนเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
ก็สลับใช้ได้
สีน้ำเงินก็จะเป็น ก็จะเป็น เป็นโรงเรือนหนึ่ง อีกสี อีกสีหนึ่งก็จะเป็นอีกโรงเรือนหนึ่ง
เป็นอีกโรงเรือนหนึ่งที่เราต้องมีสองถังเพราะว่าเราอาจจะปลูกไม่พร้อมกันเราอาจจะปลูกพืชคนละชนิดเราอาจจะอะไรเพราะฉะนั้นค่าปุ๋ยในแต่ละวันที่ใช้มันไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยจำเป็นจะต้องแยกออกจากกันนะครับซึ่งปัจจุบันเราก็เป็นแค่สองระบบก็คือระบบละหนึ่งโรงเรือนครับ
ค่ะ ค่ะ ที่เห็นด้านหน้าก็จะเป็น
ครับ
อ่า โซลาร์พาเนลนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ เอ่อ เป็นระบบที่ใช้ร่วมกับ Smart Farming อย่างไรคะท่านฝ่ายค่ะ
คือในส่วนของตัวระบบไฟฟ้าที่เราออกแบบไว้สำหรับฟาร์มเราเนี่ยนะครับ จะมีไฟฟ้าที่มาจากการไฟฟ้านะครับ กับส่วนหนึ่งที่เป็น
ค่ะ
จากแผงโซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งขึ้นมาในโครงการ นั้นในตอนกลางวัน ก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะใช้พลังงานจาก ตัวโซลาร์เซลล์ที่เหลือก็ชาร์จไว้ในแบตเตอรี่นะครับ ส่วนที่ความจำเป็นต้องใช้ก็จะดึงจากการไฟฟ้าเข้ามาใช้ ครับ
นี่ก็คือพลังงานแสงอาทิตย์นะคะที่ใช้กับระบบไฟฟ้าของ
มองเห็นแผง
Digital Farming แห่งนี้ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นระบบควบคุมของพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
นี่ผมถอดฝาออกมา ในส่วนของเอ่อแหล่งพลังงานที่ใช้เนี่ยนะครับจะเป็นตู้ load center ซึ่งก็จะมีไฟจากการไฟฟ้ามา
เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
แล้วก็มีไฟจากแผง แผงโซลาร์เซลล์ลงมานะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามาตู้นี้ที่เรียกว่าเป็นโซลาร์อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็เอาจาก แสงอาทิตย์มาเอาจากไฟฟ้ามา combine กัน แล้วก็มาเลือกว่าจะจ่าย load จาก ไฟชนิดไหนนะครับ ซึ่งก็คือตัวโซลาร์อินเวอร์เตอร์ตัวนี้
ค่ะ ไฟฟ้าที่ถูก
นะครับ
supply ไปนี้นะคือก็ supply จากแบตเตอรี่ใช่ไหมคะ
เอ่อ ณ ที่ตอนนี้จะจ่ายจากแผงแสงอาทิตย์อยู่นะครับ
ไม่มีการเก็บเป็นพลังงานไว้
เก็บลงในแบตเตอรี่ด้วยครับ
ในแบตเตอรี่แล้วก็ supply ให้กับระบบใดบ้างคะ
เก็บลง ก็ load ในนี้นะครับ จะมีอะไรบ้างก็ก็สุดแล้วแต่ที่เราจะ จะ
ณ ณวันนี้ณ
จะใช้
ปัจจุบันนี้ค่ะใช้กับระบบ ไฟส่องสว่าง
ก็ พวกไฟไฟแสงสว่าง
ควบคุม
พวกชุดควบคุม
ปั๊ม
พวกปั๊มนะครับ
ค่ะ
ก็ก็จริงๆแล้วการใช้ไฟในงานโซลาร์ฟาร์มแบบนี้ในโซลาร์โทษในฟาร์มที่ใช้ IoT Control เนี่ยใช้ไฟไม่ได้มากนะครับใช้ไฟไม่ได้มากอะไรแล้วก็เพราะเราเราออกแบบให้ประหยัดที่สุด
ค่ะใช้ไฟน้อยนะคะ ขนาดของกำลังไฟฟ้าที่ใช้เท่าไหร่คะ
โอ้ไม่เยอะเลยครับ ไม่ถึงหนึ่งกิโลวัตต์เลยครับ พูดถึง load จริงๆอะนะครับ อันนี้ไม่ไม่รวมแอร์นะครับ
ค่ะที่ใช้
ถ้าเกิดว่าจะใช้แอร์อันนี้ต้องอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วโซลาร์พาเนลที่ใช้นี้กำลังไฟสูงสุดนี้เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ติดตั้งอยู่แปดแผงประมาณสัก สองพัน กว่าวัตต์ ประมาณ สองพันหกร้อย วัตต์
ค่ะ
ที่แผงโซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งทั้งหมดอยู่แปดแผ่นแปดแผง
ค่ะ ด้านบนนะคะ
ครับครับติดตั้งอยู่แปดแผง
ค่ะ ค่ะ IoT Smart Farming ก็อยู่ที่ แคท นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ ค่ะส่วนนี้นะคะก็เป็นส่วนของ แคท Digital Farm Application นะคะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหลักการทำงานเป็นอย่างไรนะคะการควบคุมนั้นดำเนินการโดยใช้แพลตฟอร์มนี้นะคะดำเนินการด้วยระบบ ที่เชื่อมต่อกับระบบ Physical Farming ของจริงที่เราเพิ่งไปดูมาเมื่อสักครู่นะคะว่ามีกระบวนการอย่างไรบ้างนะคะค่ะ ไม่ทราบกระบวนการเป็นอย่างไรบ้างคะท่านฝ่ายคะ
ครับก็ในส่วนของเอ่อ Cat Digital Farm เนี่ยนะครับ ก็อยู่ใน ดับเบิลยู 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 ดอท แคทดิจิทัลฟาร์ม ดอท คอม นะครับ เข้าไปก็จะเป็นหน้าแรกที่เป็น Home ก็จะมีในเรื่องของ เอ่อ Farm Management กับ IoT Solution นะครับ ถ้าเราล็อกอินเข้าไปก็จะไปสู่หน้าตาหน้าตาในนี้มีอะไรบ้างครับ Cat Digital Farm and Test เรื่องของกระบวนการเพาะปลูกที่ควบคุมด้วยแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น mobile หรือ เอ่อ device อื่นๆก็ตามนะครับ ก็ จะสามารถบริหารจัดการฟาร์ม แล้วก็ส่วนหนึ่งมันก็จะเป็นระบบที่ บันทึกข้อมูลต่างๆ เพื่อไว้ใช้สำหรับในการตรวจสอบย้อนกลับถึงแหล่งที่มาของสินค้าเกษตรนั้นๆนะครับ คือตัว traceability นะครับ ใน หมวดใหญ่ๆ เราจะมีเรื่องของตัว Application Farm Management ส่วนที่สองเป็นเรื่องของ IoT Solution นะครับ ก็ก็อย่างที่ได้แจ้งในข้างต้นนะครับ Application Farm Management มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับ ก็ คุณนะครับ ล็อกอิน
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งสามารถควบคุมได้ทั้งบนมือถือ แล้วก็ควบคุมได้ทั้งในส่วนของหน้าจอที่เป็น พี ซี โน้ตบุ๊ก หรือ iPad นะคะ หรือกรณีที่เป็นสมาร์ทโฟนทั่วไปค่ะ ก็จะทำให้ทราบถึงระบบนะคะ การควบคุมแล้วก็การตรวจสอบย้อนกลับนะคะ ตลอด supply chain ของกระบวนการผลิตด้วยนะคะ
digital farm เราเนี่ยนะครับ ก็เป็นพูดถึงถึงเรื่องของกระบวนกระบวนการจัดการในเรื่องฟาร์มนะครับ
ตั้งแต่การรับวัตถุดิบเลยนะคะ
ตั้งแต่ทุกสิ่งเอ่อนี่นี่ วัตถุดิบในการที่จะมาใช้ในทางการปลูกนะครับ ท่อนที่สองเป็นเรื่องของพวก จุดรวบรวมผลผลิตแล้วก็โรงคัดตัดแต่งนะครับ ไปถึงระบบขนส่งนะครับ แล้วก็ พูดนะครับ ผม ผมต้องย่อหน้าจอโอ้ ก็ไปสู่เข้าไปสู่ห้างสรรพสินค้า modern trade หรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็ไปสู่ผู้บริโภคนะครับ อันนี้ก็เป็นวงจร
ทั้งการไปสู่ผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคหรือ end use end consumer เลยนะคะ
ครับ ตั้งแต่
ตั้งแต่การผลิต
ฟาร์มไปจนกระทั่งถึงผู้บริโภค
ค่ะ
ผู้บริโภคก็สามารถที่จะเอ่อเอา คิว อาร์ code หรืออะไรต่างๆ ไปตรวจสอบจาก
ใน
คิว อาร์ code ที่เราแปะไว้ที่ผลผลิตอันนั้นเพื่อจะกลับไป
ในตลอด supply chain เลย
ดูว่าครับจะกลับไปดูว่าอันนี้มาจากที่ไหนจากใครอย่างไรนะครับ ก็ดินการปลูกนะครับ การใช้ไฟ การใช้น้ำ การลงทะเบียนแปลงปลูก ตรวจแปลงรับวัตถุดิบ ตรวจคุณภาพเมล็ดพันธุ์ ตรวจคุณภาพน้ำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ จะอยู่ในกระบวนการของฟาร์ม จนกระทั่งเก็บเกี่ยว นะครับ ไอ โอ ที Monitoring นะครับในส่วนของ
เมื่อสักครู่เป็น Farm Management นะคะส่วนเรา
อันนี้เป็นไอ โอ ที
จะไปดูในส่วนที่สำคัญค่ะ คือระบบการควบคุม ไอ โอ ที นะคะ แล้วก็ เราสามารถเข้าไปที่ส่วนนี้นะคะ โดยคลิกไปที่ IoT Monitor นะคะ
ครับ
พอเข้ามาก็จะมีการใส่ข้อมูลนะคะ ตามหน้าจอนะคะ
อ๋อ
User นั้นสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าจะเลือกส่วนที่เป็น Farm Management หรือว่าจะเลือกส่วนที่เป็น IoT หรือว่าจะเลือกทั้งสองอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มนี้นะคะ สามารถที่จะเลือกได้นะคะ
นั่นน่ะสิแล้ว โครงการทหารพันธุ์ดีอันนี้เคยได้ทำเขาก็จะบอกชื่อที่ อยู่อะไรเข้าไป
ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างของการลงทะเบียนฟาร์มนะคะ ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานของมกอชนะคะ ก็จะต้องมีการลงทะเบียนเกษตรกรก่อนนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนเกี่ยวกับฟาร์มนะคะ มีโรงคัดแยกด้วยนะคะ มาถึงมาตรฐาน
ตรวจสอบ
ทะเบียนมาตรฐานนะคะ เพื่อตรวจสอบนะคะ เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูนะคะ
เอาตัวไหนครับ
ตัวมาตรฐาน ทะเบียนมาตรฐานนะคะ ก็จะเห็นกระบวนการตรวจของฟาร์มค่ะ กระบวนการตรวจในโรงคัดแยก โรงบรรจุ แล้วก็ใบรับรองการส่งออกนะคะ
นี่คือถ้ามี
ถ้ากรณีมีกระบวนการเหล่านี้นะคะ ค่ะ ซึ่งในหน้าจอของ Digital Platform นี้นะคะ ก็จะแสดงถึงกระบวนการทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ต้นทางจนกระทั่งถึงปลายทางนะคะ ซึ่งก็คือการตรวจสอบย้อนกลับนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ก็จะแสดงผลเป็นไปตามหน้าจอที่เห็นนะคะ
โรงคัดบรรจุส่วนของโรงคัดบรรจุนะครับรับซื้ออะไรมาซื้อมาเท่าไหร่ซื้อยังไงผลว่าไงค่าเอ่อเอาตัวอย่างไปตรวจเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มันจะมีรหัสลำดับแถวที่ปลูกนะครับแล้วก็ชื่อพืชพันธุ์อะไรถ้าเราเทรสกลับไปนะครับอันนี้ก็เหมือนดึงกลับมาจาก คิว อาร์ code นะครับเราก็จะเห็นตรงนี้สักครู่นะครับเราจะเห็นว่าข้อมูลพื้นฐานของเอ่อเกษตรกรนะครับใครนะครับผู้ที่ปลูกนะครับการเตรียมดินเขาเตรียมยังไงนะครับการปลูกก็ปลูกอย่างไรนะครับวันที่เริ่มปลูกแปลงปลูกวันที่ว่าจะเก็บเกี่ยววิธีการปลูกจำนวนที่ปลูกหน่วยน้ำนับอย่างไรนะการเก็บเกี่ยวการเก็บเกี่ยวก็เหมือนกันข้อมูลเก็บเกี่ยวรหัสการเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยววันที่เท่าไหร่นะครับแผนที่วันส่งสินค้าเลขที่แปลงปลูกเป็นพืชอะไรน้ำหนักที่ผลิตได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่งผลผลิตไปเข้าโรงคัดบรรจุหรือจุดรวบรวมสินค้านะครับก็เหมือนกันครับส่งส่งไปเมื่อไหร่ทะเบียนรถอะไรจุดรับซื้อมันเป็นอยู่ที่ตรงไหนมาของนี้มาจากแปลงปลูกไหนนะครับชื่อพืชพันธุ์น้ำหนักก็ลักษณะเดียวกัน
ค่ะก็คล้ายๆการ tracking นะคะ
tracking
เพื่อที่จะหาที่มาที่ไปนะคะของผลผลิตนะคะ
ครับ
เพื่อเป็นการยืนยันถึงคุณภาพนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ โดยใช้แพลตฟอร์มนี้นะคะ
ครับเช่นนี้จะพูดถึงข้อมูลการใช้น้ำของแปลงนี้ที่เราทดสอบตรวจสอบกลับไปเนี่ยนะครับว่ารหัสแปลงรหัสการใช้น้ำมีทุกอย่างจะมีรหัสหมดเลยนะครับวันที่ใช้น้ำใช้วันนี้ใช้สปริงเกอร์ระยะเวลาใช้สิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ปุ๋ยก็เหมือนกันครับ ก็จะต้องพูดถึงรหัสปุ๋ยเนี่ยมันเป็นรหัสปุ๋ยอะไร ใช้วันไหน ชื่อปุ๋ยอะไร สูตรปุ๋ยแบบไหน จำนวนอัตราส่วนอะไรต่างๆ จะต้องถูกเก็บข้อมูลการใช้สารเคมีมีไหม ถ้ามีก็จะมีลักษณะเดียวกัน
ค่ะ ซึ่งก็เป็นการแสดงถึงรายละเอียดของการใช้ปัจจัยการเกษตรทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่การใช้น้ำใช้ปุ๋ย แล้วก็สารเคมีการเกษตรถ้ากรณีที่ต้องใช้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์ก็อาจจะเป็นสารสกัดนะคะ น้ำหมักชีวภาพนะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดทางชีวภาพก็ได้นะคะ ก็แสดงรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดของพืชแต่ละชนิดนะคะ
ครับ ส่วนของไว้
สามารถแสดงผล report ทั้งหมดได้นะคะ หลังจากที่มีการบันทึกข้อมูลต่างๆ มีการแสดงผลผ่านหน้าจอ ก็สามารถที่จะ print out ข้อมูลนะคะ ในลักษณะที่เป็นเอกสารนะคะ เป็นรายงานผลได้ค่ะ
ครับ ครับ ที่ไปติดที่ผลผลิต ผู้บริโภคไปสแกนตรง คิวอาร์
ค่ะคิว
เพื่อดูว่า
อาร์ Code นี้ก็เป็นการยืนยันนะคะว่ามีกระบวนการผลิตอย่างไร แหล่งที่ปลูกเป็นอย่างไรก่อนที่จะส่งไปยัง Modern Trade หรือว่าห้างสรรพสินค้านะคะ เพื่อให้ผู้บริโภคนั้นมั่นใจถึงแหล่งที่มาที่ไปนะคะ ซึ่งในแพลตฟอร์มนี้ก็สามารถที่จะสร้าง คิว อาร์ Code ได้ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือ
ติดที่สินค้า
ตัวอย่าง คิว อาร์ Code นะคะ ที่ติดที่สินค้าก็คือเมลอนนะคะ ซึ่งมาจากฟาร์มศูนย์เรียนรู้ของ แคท นะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านี่คือกระบวนการทำงานของ Cat Digital Farm IoT Solution นะคะ ว่ามีการทำงานอย่างไรบนหน้าจอมือถือจริงนะคะ ซึ่งก็คือหมายความว่าสามารถที่จะดาวน์โหลดนั้นไปไว้บนหน้าจอโน้ตบุ๊กอย่างที่เห็นได้ด้วยนะคะ ค่ะ เริ่มต้นการทำงานเป็นอย่างไรบ้างคะท่านฝ่ายคะ
ครับ ก็ในส่วนของตัว IoT Solution ซึ่งอยู่ใน part หนึ่งของ Cat Digital Farm เนี่ยนะครับ ใน part นี้ก็จะเป็นการเอ่อใช้อุปกรณ์ IoT เข้าไปควบคุมนะครับ ที่เห็นในหน้าจอเนี่ยนะครับ มันจะเป็น display ทางแนวแนวตั้ง เนื่องจากว่าแอปตัวนี้ใช้ได้ทั้งมือถือกับใช้ทั้งโน้ตบุ๊กนะครับ พอมาเป็นมือถือมันจะเป็นแนวตั้งเลื่อนอย่างเดียว จะเห็นว่าตอนนี้เราเอ่อเข้าไปเช็คเรื่องมอนิเตอร์อุณหภูมิ แต่ตอนนี้คือเป็นแบบจำลองนะครับ มันเลยไม่ได้มีตัวเลขอุณหภูมิขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นความชื้นนะครับ ชื้นนะครับ
ความชื้นค่ะ
ส่วนเรื่องการควบคุมจะเห็นว่าควบคุมเรื่องน้ำ เรื่องปุ๋ย เรื่องการให้น้ำ เรื่องการให้สารอาหาร อันนี้ก็เป็นชุดนี้ก็เป็นสาม สี่ สี่ชุดควบคุมนะครับ
ค่ะ ตรงนี้เป็นอะไรนะคะ
นะครับ วัดแสงในโรงเรือนนะครับ วัดความชื้นในดินนะครับ นะครับ แล้วก็ปริมาณน้ำ อันนี้ก็เป็นปริมาณน้ำในแท้งน้ำ
นี่คือการให้น้ำ
ให้ปริมาณน้ำในถังเก็บน้ำอย่างเงี้ยนะครับ
ปริมาณน้ำในถังเก็บน้ำที่เราไปดูเมื่อสักครู่นะคะค่ะ
ครับที่เราครับครับ เอ่อ แล้วก็เรื่องการตั้งเวลานะครับ ที่จะให้ระบบจ่ายน้ำหรือปุ๋ยตามที่ว่านะครับ ก็จะมีเรื่อง เรื่อง timer เรื่องวันเวลา วันอะไรนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดวัน แล้วก็เลือกเวลาว่าให้เวลาไหนบ้างอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพคร่าวๆในการที่ใช้อุปกรณ์พวกนี้เข้าไปควบคุม
ค่ะ ตรงนี้เป็น เป็นเรื่องของการมอนิเตอร์
เอ
รวม รวมการควบคุม
่อการควบคุมอันนี้เป็นการควบคุมนะครับครับ
ควบคุมอย่างเช่นเรากำหนดยกตัวอย่างว่าเราจะให้น้ำอะค่ะ ตอนนี้เรากำหนดการให้น้ำไว้ที่ปริมาณเท่าไหร่คะ
ก็
แล้วเราจะกำหนดตั้งเวลาด้วยถูกไหมคะ
ช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงเย็นผมให้ไม่ได้เท่ากันนะครับ
ใช่ใช่
ขึ้นอยู่กับประเภทของพืช
ค่ะ
ซึ่งช่วงเช้าอาจจะแค่
นี่ก็คือ
สองนาทีสามนาที อันนี้อันนี้จริงๆในในตอนนี้ที่อยู่ในหน้าจอไม่ได้มีการตั้งอะไรไว้เลยนะครับ เพราะนั้นมันจะไม่ได้โชว์ตัวเลขจริงนะครับ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ชุดที่ตั้งจริง เพราะว่าไม่มี
ซึ่งก็คือ เอ่อ ชุดที่นำไปใช้เนี่ยนะคะ ก็จะมีหน้าตาลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ ค่ะ ซึ่งก็แสดงถึงค่าต่างๆที่จำเป็นสำหรับการควบคุมการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ค่ะ ควบคุมการเปิดและการปิดนะคะ ก็จะมีสีเขียวแสดงปรากฏให้เห็นนะคะ เปิดให้น้ำ ปิดให้น้ำนะคะ ค่ะ ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นนะคะ ค่ะนี่ก็คือ Cat Digital Farm นะคะ เป็นการควบคุมโดยใช้ Digital Technology นะคะ
ปรับไปหน้าหนึ่งไหม
มาควบคุมทางด้านการเกษตรนะคะ ที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคมไทย แล้วก็ทำให้ประเทศเรานั้นขับเคลื่อนไปสู่ ความเป็นสากลนะคะ ที่สามารถที่จะผลิตอาหารเพื่อเป็นครัวของโลกต่อไปนะคะ